สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยัง ผมต่ายธนัทเมธจรูนธนานิธินนท์นะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องใกล้ตัวกันดีกว่าครับ เรามาคุยเรื่อง ห้า เทคนิคง่ายๆ ประหยัดค่าไฟในบ้านของเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ค่าไฟบ้านเราเนี่ยสูงขึ้นทุกๆปีเลยครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เราสามารถประหยัดค่าไฟได้ง่ายๆ แค่เปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างในชีวิตประจำวันครับผม วันนี้ผมมี ห้า เทคนิค ที่ช่วยลดค่าไฟได้จริงแบบไม่ต้องลงทุนเยอะครับ เทคนิคแรกนะครับ ปิดอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่นะครับ กินไฟแม้จะปิดแล้ว ถ้ายังเสียบปลั๊กอยู่ เช่นทีวี คอมพิวเตอร์ หรือเครื่องชาร์จแบตครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ใช้ปลั๊กพ่วงครับที่มีสวิตช์ปิดเปิดจะช่วยตัดไฟได้ง่ายครับ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในเวลาที่เหมาะสมนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้ไฟฟ้าช่วง peak time นะครับ อ่า เวลาก็จะประมาณ ห้าโมงถึงสี่ทุ่มครับ เพราะค่าไฟจะสูงกว่าปกติในบางพื้นที่ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าครับ ใช้พลังงานน้อยลง ช่วยลดค่าไฟได้ในระยะยาวครับ เทคนิคที่สองนะครับ ปรับการใช้แอร์ให้ประหยัดขึ้นครับ นั่นคือการปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมนะครับ แอร์เนี่ย เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟมากที่สุดในบ้านนะครับ ผมแนะนำให้ตั้งอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ และเปิดพัดลมช่วยให้ลมกระจายตัวดีขึ้นครับ มันช่วยได้พอสมควรเลยครับ และการมีแอร์นี่นะครับ เราต้องล้างแอร์เป็นประจำนะครับ แอร์ที่สกปรกนะครับ มันจะทำงานหนักขึ้น ทำให้มันกินไฟมากขึ้นครับ ทุก สามถึงหก เดือนนะครับ เพื่อลดภาระการทำงานของเครื่องครับ เราต้องหมั่นล้างมันนะครับผม แล้วมันจะประหยัดไฟขึ้นมากเลยครับ แล้วในตัวแอร์นี่ครับ มันจะมีโหมดประหยัดพลังงานนะครับ มีโหมด Eco หรือ Sleep Mode นะครับ ที่ช่วยลดค่าไฟการทำงานของคอมเพรสเซอร์ทำให้กินไฟน้อยลงครับ เทคนิคที่สามนะครับ เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ครับ เพราะว่าหลอดไฟ แอล อี ดี นี่ครับ ใช้ไฟน้อยกว่าหลอดไส้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และมีอายุการใช้งานเนี่ยที่ยาวนานกว่ามากเลยครับ และเราก็ใช้แสงธรรมชาติให้มันมากขึ้นนะครับ เปิดม่านรับแสงแดดให้เข้ามาตอนกลางวันเพื่อลดการใช้ไฟฟ้าลงนะครับ และวิธีที่ง่ายเลยครับ ปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานครับ ฝึกนิสัยปิดไฟในห้องที่ไม่ได้ใช้ และติดตั้งสวิตช์ตั้งเวลา หรือเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวก็ได้ครับ เทคนิคที่สี่นะครับ ประหยัดไฟจากตู้เย็นครับ ก็คืออย่าเปิดตู้เย็นบ่อยๆ หรือเปิดค้างไว้นานๆนะครับ ทุกครั้งที่เปิดตู้เย็นอุณหภูมิภายในจะเพิ่มขึ้นครับ ทำให้คอมเพรสเซอร์ต้องทำงานหนักขึ้นครับ ตั้งอุณหภูมิให้เหมาะสมครับ ช่องแช่เย็นก็คือ สองถึงสี่ องศา ช่องแช่แข็ง ลบสิบแปด องศาครับ แล้วหมั่นทำความสะอาดนะครับ ขดลวดคอยล์ร้อนของตู้เย็นนะครับ คอยล์ร้อนที่มีฝุ่นจับหนาเนี่ยจะทำให้ตู้เย็นกินไฟมากขึ้นครับ ควรทำความสะอาดทุกๆหกเดือนนะครับ เทคนิคที่ห้านะครับ ใช้พลังงานทดแทนช่วยลดค่าไฟครับ ตัวอย่างเช่นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ปัจจุบันโซลาร์เซลล์เนี่ยมีราคาที่ลดลงจากในอดีตมากเลยนะครับ และสามารถช่วยลดค่าไฟฟ้าได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ และอันสุดท้ายนะครับ ง่ายมากเลยครับ ปลูกต้นไม้รอบๆบ้านดูครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะช่วยบังแดดนะครับ และลดอุณหภูมิรอบบ้าน ทำให้บ้านเย็นขึ้นและลดการใช้แอร์ได้ครับ เห็นไหมครับ แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็สามารถช่วยให้ประหยัดไฟในบ้านได้เยอะเลย ห้า เทคนิคที่เราได้คุยกันวันนี้นะครับ ได้แก่ หนึ่ง ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างชาญฉลาด สอง ปรับการใช้แอร์ให้ประหยัดขึ้น สาม ใช้แสงสว่างอย่างประหยัด สี่ ประหยัดไฟจากตู้เย็น ห้า ใช้พลังงานทดแทนครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีเทคนิคไหนที่ใช้ประหยัดค่าไฟอยู่แล้ว หรือมีวิธีอื่นที่อยากแนะนำ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ